ที่มาจากโพสต์นี้ทำให้ได้กุรอานแปลไทยเล่มนี้ค่ะ
เอาละค่ะ นี่ก็คือหนังสือกุรอานแปลไทยที่เขาส่งมาให้นะคะ เห็นไหมคะ จะมีตราชามีกุรอาน แล้วก็จะมีดูอาสุยุติลาวะมาให้ แล้วก็มีเครื่องหมายตัจวีดที่มาบอกว่าอ่านยังไง อ่านแบบไหนนะคะ นี่ค่ะ รูปเล่มเนาะ นี่ขนาด บี ห้า นะคะ ดูฝ่ามือ บี ห้า นะ นี่ค่ะ ข้างในเนาะ มีหน่วยงานพร้อมเลย อันนี้ก็ นี่ค่ะ ช่วงนี้ยังเป็นงบประมาณวากัฟอยู่นะ <laughs> เพราะฉะนั้นรีบมาขอนะคะ เนื้อหาที่เป็นคำแปลนะคะ ก็เอามาจาก ศิษย์เก่า ศิษย์เก่าอาหรับนะคะ นี่ค่ะ นี่คือผู้จัดทำเนาะ คนนี้เขาคือผู้จัดทำประสานงานเลย มีรูปเล่มทุกอย่างเลย นี่ค่ะ นี่คือแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยบอกมาเลยว่าแต่ละตัวเป็นยังไง แล้วก็มีตารางมะครัดด้วยนะคะ เพื่อให้เราเทียบเสียงนะคะ เสร็จแล้วก็จะบอกว่าเนี่ยค่ะ เครื่องหมายตัจวีดแต่ละอันแต่ละสีเนี่ยเป็นยังไงเป็นแบบไหนเหมือนของมาเลเซียเลยเนี่ยศึกษาเพิ่มเติมเข้าไปดู มีช่องให้จดบันทึกด้วยนะคะ เหมือนเดะเลยมาเลเซีย <laughs> ชนกล้อง อ่ะ และนี่ก็จะเป็นชื่อสุเราะห์ คือสารบัญนั่นแหละค่ะ ปกติของอาหรับอ่ะ สารบัญจะอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ ของเราเนี่ยอยู่ข้างหน้าเลย สะดวกสะดวกตามสไตล์คนไทย นี่ค่ะ สุเราะห์แรกนะคะ ฟาติฮะห์ ความหมายจะอยู่ทางนี้เลย เนาะ เห็นไหมคะ มี เนี่ยค่ะ สีของตัจวีด เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน อยากให้ดูข้างในเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ จะมีสีของตัจวีด คือบางคนน่ะต้องการแบบนี้ แต่สำหรับกะนูแล้วมัน มันไม่ได้จำเป็นเนาะ สีตัจวีดเนี่ย ถ้าเราดูเครื่องหมายเนี่ย เราเข้าใจเครื่องหมายเนี่ยก็ได้แล้ว แต่สำหรับบางคนที่ไม่เข้าใจเครื่องหมายสีตัจวีดน่ะ สามารถช่วยเขาได้จริงๆนะคะ อ่ะ เนี่ยค่ะ ความหมาย บางคนอาจจะแบบว่าก็ธรรมดา ก็ไม่ได้ว้าวอะไร อยากให้มาดูฝั่งนี้ด้านหลังนะคะ ตรงนี้ค่ะ ปกติแล้วอะ หนังสืออาหรับอะ หนังสือที่เราได้ฟรีมาจากอาหรับที่เขาแบบไปทำฮัจญ์ทำอุมเราะห์กันอะ มันจะมีเป็นภาคผนวกเนาะ ที่จะมาบอก เอ่อ ความหมายของเครื่องหมายต่างๆ แล้วก็การใช้งานหนังสือ แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นภาษาอาหรับไง แล้วเราก็อ่านไม่ออก เออ บางคนอ่านออกแต่ไม่รู้ความหมายอะไรเงี้ย แต่นี่คือเขาแปลเป็นภาษาไทยเลย ว่าเครื่องหมายแบบนี้มันหมายความว่ายังไง นี่ บอกมาละเอียดเลย เราก็อ่านตามนี้ไปเลย เนี่ยค่ะ เครื่องหมายหยุดห้ามหยุดเนาะ เออ บอกมาละเอียดเลยค่ะ แล้วก็มีเรื่องเนี่ย วอรีฟต่างๆเนาะ มีนูนอีวัตเนาะ สุเราะห์สจัดอาจุดอายัตที่มีสจัดะเป็นยังไงเนาะ แล้วก็มีนี่อีก สัญลักษณ์สีฟ้านี่อะไรนะ อลิฟตัวสีฟ้า มีกลมๆอยู่ด้านบนอะไรเงี้ย วิธีอ่านอย่างนี้คือมองข้ามไปเลยไม่ต้องอ่านเนี่ย เหมือนที่เราสอนในกอรีฟเลย เนี่ยค่ะ มีนี่คือเครื่องหมายเชิงตัจวีดทั้งหมด มีซักตะ มีอิมาละอิชมัมตัสฮีนากอน คือบอกเลยว่ามันอยู่ซูเราะห์ไหนแล้วอ่านยังไง เนี่ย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 คือสิ่งสำคัญที่แบบกุรอานบ้านเราอ่ะไม่มีบอก มันเลยทำให้ความรู้ชุดนี้ค่ะ ในช่วงแบบเมื่อก่อนอ่ะ ความรู้ชุดนี้มันหายไปเลยนะ แล้วก็มันเพิ่งกลับมา โดยที่การทำงานของคนที่พยายามเผยแพร่วิธีการอ่านกุรอานอย่างถูกต้องเนี่ย ก็เพิ่งกลับมาความรู้ชุดนี้ แล้วก็จะมีดัชนี ดัชนีกุรอานเนี่ยสำคัญ เพื่อที่เราจะได้ไปตามหาค่ะว่าเรื่องชุดนี้อยู่ตรงอายัดไหนบ้างเนี่ยค่ะ เขาเรียงมาเลยว่ามีเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็นี่บอกมาเลย เนี่ยส่วนที่หนึ่งนะเกี่ยวกับศาสนา มีอยู่ที่อายัดไหน สุเราะห์ไหน หน้าไหน นี่คือสิ่งที่หนังสือของมาเลเซียและอินโดนีเซียมี แต่ภาษาไทยเนี่ยค่ะ เล่มแรกชื่นชมคนทำงาน แล้วก็ขออัลเลาะห์ตอบแทนทีมงาน แล้วก็ผู้สนับสนุนทุกคนนะคะ ที่ทำให้คนไทยอ่ะเข้าถึงกุรอานได้ได้มากขนาดนี้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้แจกฟรีไปขอกันนะ วิธีการก็คือเขาต้องลงทะเบียนเข้าไปในเว็บค่ะ พอลงเข้าไปในเว็บปุ๊บเนี่ย คือมันจะซับซ้อนนิดนึง มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรหรอก เป็น เป็นเพราะว่าเราไม่เคยทำแบบนี้ไง มันไม่ใช่ Google Form ธรรมดา เป็นเว็บไซต์ของเขาที่ทำมาแบบอย่างเป็นทางการ แล้วข้อมูลมันเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่ามันไม่ได้เข้าใจยากนะ เข้าไปเรากรอกข้อมูลที่อยู่เบอร์โทรเรียบร้อย แล้วก็ เราอ่ะจะต้องถ่ายรูปสำเนาบัตรประชาชนที่เราเซ็นสำเนาถูกต้องอะค่ะ ด้วยปากกาเนาะ แล้วก็เราก็อัพ อัพตัวไฟล์เนี้ยขึ้นไป เพราะว่าเอกสารตัวนี้สำคัญ อนุคิดว่าเขาน่าจะเอาไปอ้างอิงถึงผู้ที่รับเอกสารเหมือนกับหนังสือกุรอานแปลไทยของศิษย์เก่าอาหรับก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันเล่มแดงอะค่ะ เพราะว่าจะต้องบอกหน่วยทุนไงคะว่ามีใครรับไปบ้าง แล้วก็แต่ละบ้านหนึ่งบาทน่ะรับได้หนึ่งเล่มนะ แล้วเราอะออกแค่ค่าส่ง เมื่อทุกอย่างดำเนินการเสร็จสิ้นเนาะ เราออกค่าส่ง เราอัพสลิปค่าส่งไปปุ๊บ แล้วเราก็ดำเนินการ confirm ขั้นตอน confirm ค่ะ หนูจะงงอยู่สักพักหนึ่ง แต่ว่าให้เรา confirm แล้วก็รอแป๊บหนึ่งมันจะมีหน้าหน้าถัดไปขึ้นมา แล้วก็ยืนยันทุกอย่างทั้งหมดปุ๊บ แล้วก็จะมีอีเมลมาหาเราค่ะ เขาก็จะบอกว่าเอกสารของเราอะ confirm เรียบร้อยแล้ว แล้วรอไปสักพักหนึ่ง สองสามวันเนี่ย เขาก็จะบอกส่งอีเมลมาว่ากุรอานของเราอะถูกส่งมาแล้วนะ เออ พอถูกส่งมาแล้วเราก็รอรับ รอรับ แล้วก็เนี่ยได้รับมาแล้ว แล้วก็อนุเพิ่งเข้าไปในเว็บเมื่อกี้ เขาบอกว่าช่วงนี้ทีมงานอะไปอุมเราะห์เนาะ รอต้นปีนะคะ ดังนั้นก็ ฝากทุกคน อยากได้ก็ไปขอเขาเลยนะคะ สลามอะลัยกุมค่ะ